ไทด์ เอกพันธ์แฉอีกหลังอัจฉริยะแถลงยิ่งย้ำชัดคาตาน้องโดนเจาะเป็นรูล่าสุดทางไทด์ เอกพันธ์ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องคดีแตงโมว่าตนเป็นคนไปรับร่างแตงโมขึ้นมาจากน้ำและเห็นบาดแผลแตงโมอย่างชัดเจนเป็นคนแรกที่คุณอัจฉริยะนำออกมาแถลงเมื่อวานว่ามีการนำศพออกมาเพื่อเปรียบเทียบกับใบพัดเรือจนทำให้ศพมีบาดแผลเพิ่มเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของแซนที่ตนเองจำได้บาดแผลที่ต้นขาขวาใหญ่และก็รอยเจาะที่ตรงน่องข้อพับที่มีไขมันไหลออกมาและก็มีขีดแผลเล็กๆมันขีดเล็กแบบหนังถลอกไม่เยอะอะไรมากนอกจากนั้นไม่เจออะไรจากที่พี่ดูจากบาดแผลน้องแตงโมถ้าได้ดูอีกครั้งจะจำได้เลยว่าบาดแผลไหนคืออันเก่าที่พี่เห็นเพราะพี่เป็นคนที่อยู่ชิดร่างน้องแตงโมนานและใกล้ชิดมากที่สุดพี่จำได้ว่าแผลน้องแตงโมมีตรงไหนบ้างหากถามว่าเชื่อไหมว่ามีการทดสอบร่างแบบนั้นจริงมันเป็นการให้เกิดบาดแผลเพิ่มตนเองไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นเขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคุณอัจฉริยะเขามีหลักฐานหรืออะไรก็ตามที่บ่งชี้ว่าทำให้เกิดบาดแผลเพิ่มก็เป็นในเรื่องของคุณอัจฉริยะตรวจสอบตนเองก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันเราไม่ทราบแต่ว่าตอนนี้อยากดูบาดแผลและร่างของแตงโมอีกครั้งหนึ่งและตนจะรู้เลยว่าอันไหนคือแผลที่เกิดใหม่อันไหนของเก่าพี่จำได้หมดพี่พูดในสิ่งที่เห็นและพี่ก็พูดไม่ได้ปรุงแต่งหรืออะไรเลยในเรื่องร่างกายของน้องพูดและพิสูจน์ได้คำพูดทั้งหมดพิสูจน์ไม่ได้ว่าจะเป็นนิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆสามารถเข้าไปตรวจสอบร่างที่แตงโมคือจริงและสิ่งที่พลาดก็คือฟันแต่พี่ยืนยันว่าพี่เห็นฟันหักจริงซึ่งคุณหมอพรทิพย์ก็อธิบายว่าอาจจะเห็นหักจริงๆแต่พอล้างทำความสะอาดออกมาอาจจะเป็นคราบดินโคลนติดอยู่หากทางอัยการอยากให้พี่ไทด์เข้าไปให้ข้อมูลเรื่องรอยบาดแผลของแตงโมตนเองพร้อมมากด้วยความยินดีเพราะจำได้บาดแผลของน้องเพราะพี่เป็นคนพลิกร่างน้องให้ตำรวจถ่ายรูปและก็เจอตรงนี้มีบาดแผลตรงนั้นมีบาดแผลมีอะไรบ้างแต่ไม่เยอะถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แผลอะไรประมาณนั้นนอกนั้นอาจจะเป็นรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้ใบหญ้าหรืออะไรขีดแต่ไม่มีใบพัดเรือแน่นอนไม่มีอะไรที่ระบุว่าเป็นใบพัดเรือน้องโดนเจาะเป็นรูไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนที่มีไขมันน้องออกมาไม่ใช่แน่นอนก็ต้องขอบคุณอัจฉริยะที่ติดตามเรื่องนี้จนกระทั่งมีผลตอบรับจากสังคมโซเชียลมากขึ้นมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้เรียกความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมในจุดนี้อยากถามว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมยังจะเป็นการฌาปนกิจน้องเหมือนเดิมแน่นอนไหมแต่ในรูปคดีก็ทำไปกำหนดการฌาปนกิจก็ดำเนินไปไม่มีผลอะไรใช่ไหมในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ในเรื่องการอยากขอไปดูร่างของแตงโมอีกครั้งคิดว่าจะลองคุยกับคุณแม่หรือพี่ต่อยดายศก่อนนำร่างไปทำพิธียอมรับว่าอยากเห็นร่างน้องครั้งสุดท้ายเพื่อยืนยันบาดแผลทั้งหมดจะได้สิ้นสงสัยว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมเพราะเราเองก็สงสัยเหมือนกับทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ